1 2 3ยินดีต้อนรับสู่หนองเขียว สบายดีสบายดี
สบายดี
ยินดีต้อนรับสู่ ผาชมนาง บ้านศพหุ้มกับบ้านหนอง
เขียว
เมือง
งอย
แขวง
หลวงพระ
หลวงพระบาง ลาวเหนือ
สบายดี
สบายดี
เป็นไดสัญญาว่าสิขึ้นมาอีกบ่รอบหน้า
ขึ้นมา
ขึ้นมาคือเก่า
ค่ะค่ะค่ะ
บ่หลาบบ่มีหลาบ
บ่หลาบ
ความรู้สึกเป็นไดเนี่ย
ภูมิใจหลาย
ภูมิใจหลาย ลืมเมื่อยลืมหิวไปเลย
มาแล้วโอ้ดีใจเห็นละค่ะ
เคยเห็นแต่ใน Facebook เนาะ
เห็นแต่อยู่ในเฟซ
คุ้มหลายคุ้มหลาย
คุ้มค่า
คุ้มค่าคุ้มค่าอยู่
คุ้มค่า
แม่น
ตอนแรงตอนแรง
เออ ตอนแรกจะสิลงมา
ชมวิวก่อน
ขึ้นมาก่อนหมู่เด้อนี่นี่
แม่น
นี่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 
งามหลาย
เก่งเนาะ
เก่งหลาย
น้อยๆเก่งเนาะ
ขึ้นมากินขนม
แม่น
มาเล่นส้มวิวกินขนม
อยู่นี่จัก2-3 ชั่วโมงเด้อเอ้ยเด้อ
อยู่โดน
5 ชั่วโมง
หาเออนั่นล่ะมันจะคุ้ม
มานี่มันยากเอาแท้ว่านี่นะ
พากันมาแต่เสือ
ใช้ความพยายามเอา
นั่งพักผ่อนนี่
มาจากนครหลวง
โอ้
มาแต่นครหลวงพุ่นแหละ
ใช้ความพยายามเอาแท้ว่าเสือสีฮอดงาม
โอ้สุดยอดสุดยอด
สองมือแล้วครับ มาพี่
อ๋อครับครับ
ไม่เสียเที่ยว ไม่เสียเที่ยว
สองมือแหละ
ผมก็มาแต่พุ่นแล้ว
มาแต่เมืองไทยหรือว่ามาแต่คนหลวง
เขามานครหลวงอะ
มานครหลวงคือกันเนาะ
นางรถไฟ
พี่น้องทางฝั่ง
โดย
ซ้าย
นางรถไฟอันความเร็วต่ำมา
โอ้อยากมาเห็นเจ้าก็อยากมาเห็นที่เห็น
แหม
ละ
ถือเข้าไปยาเขาบอกในเฟซบุ๊กว่าอันยางขึ้นมาแป๊บเดียวพอนะ ขึ้นมาแต่ตี 5มันขึ้นมาแต่ผู้แรกพุ่น
โอ้
มาหอดนี่สลบเลย
เออ
ภาคทุก10คันนะ
แต่ก็ว่าภูมิใจได้ขึ้นมา
ภูมิใจเกิดเลยบ้านเด็กลงไปเนี่ย
แม่นเห็นแต่อยู่เฟซบุ๊กอันนี้ก็ได้นะ
น้อยหน้าเขาเนาะสู้ๆเนาะ
งามหลายงามหลาย
งามแท้สมเขาลือเขาซาแท้
จากเมืองงอย
เมืองงอยนี่นะ
เดี๋ยวซุงงอยแคม
ผางอยผางอยนี่นะ
ผางอย
ผางอย
พี่น้องมาจากนครหลวงเลยครับพี่น้อง
นครหลวงเวียงจันทน์
นครหลวงเวียงจันทน์
แม่น
มาเที่ยวลาวเหนือ นครหลวงหลวงพระบาง
หลวงพระบาง
เมืองงอย
แล้วก็
เออคือว่ามี
ขวมมาที่บ้านหนองเขียว
ถ่ายรูปอ่ะ
บ้านหนองเขียว
สถานที่ท่องเที่ยวธรรมศาสตร์อีกหม่องหนึ่งหนึ่งในมรดกโลกของสปปลาวครับ มาเที่ยวลาวเหนือต้องมาเที่ยวหม่องนี้ให้ได้ ต้องมาเช็คอินอยู่จุดนี้ให้ได้คันอยากคักก็ขึ้นไปพุ่นผานางนอน ผาแดงทั้งเทิงนะครับ
อันนั้นเอิ้นหานางนวลมา
โดย
โอ้ผานางนอน
นั่นก็มีหมองขึ้นด้วยกันแต่ว่าเขาบอกว่าขึ้นไปเมื่อมือขึ้นเสาไว้ฮอดเที่ยงนะ
บ่ได้เขาเนาะ
ลงมากับคำ
เห็นว่าตัวนั้นน่ะ
แมนแมนแมน
เส้นทางตัวนี้
สัญญาว่าจะกลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกนะครับ และสัญญาว่าจะไม่ขึ้นมาตรงนี้อีก <laughs> ใครไม่พร้อมอย่ามานะครับ แต่ถ้าสาย adventure มันก็จะมี จุดให้พัก เดินขึ้นมามีจุดที่พัก เรื่อยๆนะครับ นั่งพักได้นอนพักได้ พวกเราหลับไป3ตื่นแล้วนะครับ ถึงลุกขึ้นมาถ่าย ขึ้นมาก็มี เพื่อนๆพี่น้องชาวลาวขึ้นมา ตามมาด้วยกันนะครับ บรรยากาศข้างบนนะครับ มองเห็นบ้านหนองเขียวเมืองงอยใหม่ แล้วก็ สะพานลาวจีนข้ามแม่น้ำอูสวยๆนะครับ หมอกจางๆนะครับผมมองเห็นควันลอยขึ้นมาจากหมู่บ้านบ่งบอกถึง วิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับ มองเห็นสายน้ำอูคดเคี้ยวนะครับ หมอกควันจางๆลอยปกคลุมอยู่ ตามทิวเขานะครับ จุดชมวิว ผานางนอน จุดชมวิว ผาชมนางนะครับ แล้วก็ยังมีขึ้นไปอีกนะครับ สูงขึ้นไปอีก1เท่าตัว ชื่อว่าผาแดงนะ อันนั้นก็ต้องสุดๆจริงๆ ตรงนี้สามารถขึ้นมาดู ตะวันลับขอบฟ้าพระอาทิตย์ตกดินได้นะครับ ในช่วงตอนเย็นๆ ตอนนี้เวลา6 โมงเช้าครับ พาชมหลายๆจุดนะครับ ขึ้นมาแล้วต้องเอาให้คุ้ม เพราะว่าขึ้นมาลำบากหลาย พี่น้อง บันไดเป็น บันไดดินนะครับ ขึ้นมา หน้าฝนนี่รับรองว่ามั่นเลย ดินภูเขา หน้าฝนนี่ต้องมื่น คันบ่ระมัดระวังก็แขนหักขาหักได้นะครับ ในการขึ้นมา มีหากไม้มีหินตลอด สี่คนบอถ่ายสี่คนบอ เดี๋ยวถ่ายให้สี่คน
5 นาทีครับ จากถึงเลย
มาแล้วเพื่อนๆชาวลาวของเรานะครับ พร้อมตากล้องคู่ใจ วงเล็บ ถ่ายบ่งามระวังตัว
โอ้รวมทัวร์ลำบากของเฮาก็สิมี
ทัวร์ลำบากทัวร์ลำบากทัวร์นี่ทัวร์ลำบาก6 คน 8 คนอีก2 คนลงไปละ เพิ่นจะไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่ง บรรยากาศนี่อยู่ได้เบิดมื้อเด้อครับพี่น้อง ว่าแต่ฝนบ่ตก เพราะว่าขึ้นมาแล้วก็ยังบ่ทันอยากลงเพราะว่ามันโดนนะครับ เดี๋ยวเราไปซอยถ่ายรูปให้น้องก่อนให้อ้ายถ่ายให้ก็ได้ แพนกล้องให้เบิ่งแบบซ่าๆนะครับ
เอาของเมียอัดสนะ จับปิ้นมา
อันนี้เป็นเพื่อนๆชาวลาวที่ขึ้นมา มีธงศาสตร์ลาวโบกสะบัดอยู่เทิงนี้นะครับ ข้างบนขึ้นไปอีกเอิ้นว่าผาแดงเด้อครับพี่น้อง จุดสูงสุดของภูเขาลูกนี้ครับ สำหรับคนที่สิพิชิตผาแดง ถึงสิแนมเห็นคือจังสิใกล้แต่ว่ากะ ผู้ใดที่ขึ้นไปแล้วเขาบอกเป็นคำเดียวกันว่า เกือบตายแต่คุ้มนะครับ ขึ้นไปอีกสูงอยู่ครับ คือกันกับภูเขาล่ะครับ ที่เฮา ภูเขาที่เฮาเหลียวเห็นว่าคือจังมันสิไกลนี่ บางเทื่อก็หลายสิบกิโลนะครับ
มี
บ่ได้จะกูบ่พลาดบ่พลาด
หมอกส่องน่ะกำลังงามเลยครับ
คันใส่ตัวนั้นหัวน้อย
จุดนั้นสิเป็นท่าเรือเด้อครับพี่น้อง ประกอบไปด้วยเรือนำเที่ยว เรือคายัก เรือเม เรือข้ามฟากแล้วก็เรือของประมงชาวบ้านนะครับ ที่เพิ่นหาปูหาปลา ถึงสิมีถนนตัดผ่าน ถึงสิมีนักท่องเที่ยวเข้ามา แต่ว่าชาวบ้านยังคงความเป็นดั้งเดิมนะครับ มีวิถีแบบลาวเดิมลาวเก่านะครับพี่น้อง สายหมอกกำลังตัดผ่านช่องเขาตรงนั้นนะครับ ประกอบด้วยสายหมอกละมุนขาวๆ แล้วก็สายน้ำอูสีฟ้าครามนะครับ แล้วก็มีเรือหาปลาชาวบ้านนะครับ หันมาที่สะพานนะครับ
เอคาออนเพีย ไม่ได้เอ๊ะไม่อยาก คิดว่าอัด
เดี๋ยวนะ สำหรับผู้ใดอยากมากับบ่ต้องท้อย่างขึ้นมา10ขั้นกับพักย่างขึ้นมา10ขั้นกับพัก เซาเมื่อยขึ้นมาเรื่อยๆรับรองฮอดนะครับบ่เกิน2ชั่วโมงฮอดแน่นอน คันย่างแบบเข้มแข็งย่างแบบร่างกายฟิต ก็ประมาณ 30-40 นาทีนะครับ มื้อเช้าผมใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เอิ้นทัวร์นี้ว่าทัวร์ลำบากเด้อพี่น้องมันมีเด็กน้อย4คนขึ้นมานะครับ เด็กน้อยชาวเขาแถวๆนี้แหละครับ เก่งขนาด ขนาดผมเป็นผู้ใหญ่ผมยังบ่ลำบากเด็กน้อยเนี่ยถือขนมขึ้นมากินอยู่นี่4คน เดี๋ยวสิพาขึ้นไปนะครับจุดนั้น เด็กน้อยตอนนี้เด็กน้อยอยู่จุดสูงสุดเลย เด็กน้อยก็ล่างโซกันครับ เพิ่นเว้าภาษากะมุ หรือที่เฮาเอิ้นว่าขมุนะครับพี่น้อง เป็นอีกชนเผ่าหนึ่ง ชนเผ่าลาวสูง สบายดี สบายดี อายุจักปี
10
10 ปีเป็นเสี่ยวกันเลยวะ
แม่น
อยู่ม.ใด10 ปี
มอา
ป.5
ป.5
ป.5 บ่พากันหนาวหวะ
หนาว หนาวอยู่
<laughs> เด้อแก้มแดงหมดเลยให้อายจับนะโอ้
จับคนอื่นเด้
ฮะ
จับคนอื่นเด้
กับผู้อื่น
จับคนอื่นเด้
จับแก้มผู้อื่นบ่
เลย
จับแก้มผู้สาวบ่
เลย
มันบ่มีให้จับติล่ะ
เขาเบิดจะตี
<laughs> เออเขาบ่ให้จับ บรรยากาศงามๆนะครับพี่น้องมุมสูง
เป็นไทยสิล่ะ
โดย ผานี่เขาเอิ้นว่าผาหยังนี่
อาบิว
ฮะ
พานางนอน
เอออันนี้คือ ภูเขาลูกนี้คือผานางนอน ของเฮานี่จังแม่นอันส้มนางเนาะ
แม่นแม่น
ผาแดงอีหม่องใดผาแดง
ไปทาง
ภูเขาอีกลูกนึงบ่
แม่นแม่น
ขึ้นสูงบ่
สูงสูงที่สุดแล้ว
สูงที่สุดเลย
เลย
พวกเจ้าเคยขึ้นบ่
เลยเคย
โอ้คือเก่งแท้
บ่เคย
เออ
ตอนเด็ก
มาฮอดกันหลับเลย
เราอาซื้อหยัง
ไอซีเอ
เอ๊ะ
ไอเอ สบายดี